สวัสดีค่ะผู้เผยแพร่โฆษณาทุกท่าน ดิฉันออมจากทีมงาน Google AdMob วันนี้จะมาพูดคุยในรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเกรดระบบ AdMob ตัวใหม่ค่ะ ก่อนอื่น ขออธิบายภาพรวมการสร้างธุรกิจกับ Google นะคะ Google จะมีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาเพื่อช่วยให้ผู้เผยแพร่โฆษณา สามารถสร้างธุรกิจแอปพลิเคชันกับ Google ได้ เริ่มตั้งแต่การเผยแพร่แอปพลิเคชันบน Google Play เพื่อเข้าถึงผู้ชมและได้รับดาวน์โหลด รวมถึงการสร้างรายได้จากโฆษณากับ AdMob และใช้ระบบรายงานต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ประสิทธิภาพของแอปพลิเคชัน และปรับปรุงประสบการณ์ของผู้ใช้ให้ดีขึ้น สำหรับหัวข้อต่างๆที่จะพูดคุยกันในวันนี้ จะครอบคลุมถึงเหตุผลและประโยชน์ในการอัปเกรดระบบใหม่ ขั้นตอนต่างๆในการอัปเกรด รวมถึงตอบคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับการอัปเกรดระบบ และรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเกรด เอส ดี เค ค่ะ สำหรับจุดประสงค์ในการอัปเกรดไปยังระบบ AdMob ใหม่นะคะ ก็เพื่อปรับปรุงการสร้างรายได้ให้ดีขึ้น การโปรโมทแอปพลิเคชันของท่านให้สะดวกขึ้น รวมถึงการปรับปรุงระบบรายงาน เพื่อวิเคราะห์ประสิทธิภาพของแอปพลิเคชันได้ดีขึ้นค่ะ ในระบบ AdMob ตัวใหม่ จะมีการปรับปรุงฟีเจอร์ต่างๆ เช่นการสร้าง House Ads เพื่อ cross promote แอปพลิเคชันของตัวเอง รวมทั้งท่านจะสามารถสร้างแคมเปญกับ AdWords เพื่อโปรโมทแอปพลิเคชันของท่านบนแอปพลิเคชันอื่นๆได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ตัวระบบใหม่ก็จะมีการปรับปรุงเกี่ยวกับรายได้ที่ดีขึ้น การควบคุมการแสดงโฆษณาที่ดีขึ้น ในบางประเทศจะมีการชำระเงินเป็นสกุลเงินท้องถิ่น แต่สำหรับประเทศไทยฟีเจอร์นี้จะยังไม่มีนะคะ และสุดท้ายระบบ AdMob ใหม่จะมีการปรับปรุงระบบรายงานที่ดีขึ้น โดยการลิงก์บัญชี Google Analytics เข้ากับบัญชี AdMob เพื่อการวิเคราะห์ประสิทธิภาพแอปพลิเคชันที่ดีขึ้นด้วยค่ะ เมื่อทราบถึงประโยชน์ต่างๆในการอัปเกรดระบบแล้ว เราจะอธิบายขั้นตอนต่างๆ ในการอัปเกรดระบบต่อไปนะคะ